สวัสดีครับท่านผู้ชม
ไอ้การไม่ช่วยทำอะไรเลยแม่งต่อยหน้าแหกเลย
เอเลี่ยนวันนี้ มันจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ใครโทรมาวะ
จุงเม้ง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  ตู้เย็นของคุณอยู่ในที่ทำงานหรือไม่ เล่นตลกเหรอเป็นในเวลานี้เราเดินไม่ได้ เราเดินได้แล้ว รับพวดจากโรงเก็บของ ขุดหลุมฝังศพในตำแหน่ง
เดี๋ยวดูนะยังไม่จะมี
ที่ทำเครื่อง
ยู เอฟ โอ ผ่านไป
ไหนวะ ยู เอฟ โอ ไหนวะ
ดูนะมันจะวาร์ปมาหากู
ไหนวะ ยู เอฟ โอ เหม็นมีเลย
มันต้องไปหาเองก่อนเว้ย ต้องไปหาก่อน มาแล้วมาแล้วไหนไหนไหนไหม
ฮะ ยู เอฟ โอ ใหญ่หลวง
โอ้โคตรใหญ่อ่ะ แม่งโคตรโหดเลยเสียงไม่โหด
ยู เอฟ โอ โหดเหี้ยม สิ่งที่อยู่ในโลกนั้นคืออะไร มันก็คือ
หนึ่งอันนี้
ทำเร็วๆดิน้องทำเร็วๆ
ต่อยหน้าแหกมัน อาจารย์บอกมึงนี่มันคนละหลุมดิคนละรู้คนละรู้
แต่ไม่ได้เอาพวกมา
โอ้ยยังคนกะ
ทำได้เปล่าทำได้เปล่า ขณะนี้นะครับบ้านผมฝนตกอยู่ เฮ้ยเดินดิเฮ้ยเดินไม่ไปวะ ขุดเร็วๆดิน้องขุดเร็วๆท่านผู้ชมครับ ไอ้นี่มันขุดช้าเกินไปผมรับไม่ได้ มันเดินไม่ได้แก
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งเขาก็ช้าเลย
เราจะเช้ากล้วยชากังราว เฮ้ยน้องทำช้าเกินไปแล้วไปทำความสะอาดห้องน้ำ
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
เราต้องรีบวิ่งไปเราต้องรีบวิ่งไป เอาไว้ตั้นหาย
ตั้นนะไปแล้ว
เปิดประตูบ้านมาอย่างโหดเหี้ยม อุ้ยห้องน้ำอยู่นี่หรือเปล่า ห้องน้ำมีน้ำเปียกๆมันต้องใช่สิ่งนี้แน่ๆ โอ้ต้องทำความสะอาดปวดฉี่ว่ะ มี ยู เอฟ โอ ยืนอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มันคือแมลงสาบ
เอาเอาเอาตรงนี้ ไม่สับตัวผู้
แมลงสาบใหญ่หลวงต่างหาก นอน
โฟกัส
สถานที่โดกแมว
แล้วไงต่อนะตอนนั้นแล้วก็ไปรับโทรศัพท์ใช่ไหมโทรศัพท์เสร็จแล้วก็มีตัว
ไปรับโทรศัพท์ใช่ไหม
ยู เอฟ โอ มาจากจากตรงนี้แล้วกูก็โดนฆ่า
มันจะวิ่งไล่ตูดเรา
เราคือไร่สุดเราต้องรีบเข้าโบสถ์ได้ทัน
ฉันต้องถึงก่อนฉันต้องถึงก่อนอ้าปะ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 
ไก่ให้
ไอ้ไง โดนดงดีเมเดอร์ทีที
สวัสดีตอนเย็นฉันชื่อเจ้าหน้าที่
มา นี่มันตอนเย็นเหรอวะ
ธรรมดาแบบ
ไอไก่
เกิดขึ้นมากกว่าโทรศัพท์
ได้เกิดขึ้นมากกาโทรศัพท์ซ้ำๆลังก็ต้องมาถามเนี่ยหมายความว่าแล้วก็ต้องไปรับโทรศัพท์อีกรอบมั้งนะ
กูรอผีรอกูรอ กูรอ ยู เอฟ โอ มาเลย
โอเครับโทรศัพท์จริงด้วย
กูรอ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 เอเลี่ยนอะไรเอ็กซ์อยู่ในบ้านไปเราเรา
แล้วไฟก็จะดับแน่เลยแล้วเราก็ต้องเปิดไฟแล้ว ยู เอฟ โอ ก็จะมาหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะมันต้องปิดไฟหรือมันต้องไปปรับไฟก่อนนี่หว่า
พวกเขาไม่ใช่คนที่เธอ การไฟการดับไฟไม่ใช่การไฟดับจะพูดกันไฟดับอย่างเดียวเลย
เอาเข้าการดับไฟไง
เสียงนั่นคืออะไรอ๋อไฟเปิดแล้ว
ยังไงอ๋อเอาใครเปิดไว้อ่ะ
การตรวจสอบเสียงแปลกๆเราจะต้องไป
ระวังนะแม่งอยู่อยู่ไอเอเลี่ยนทำจะเล่นตูดคุณเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ
วิ นั่นอะไรเนาะ
มังกรทองเลย
ล้างถังขยะออกจากหลุมฝังศพโอเค
โอเค
ดีจุงดูชิงซาสีว่า อ้า
มันคิดว่าถังขยะอะไรขยะไม่ใช่เหรอ
เออเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฟฉายอยู่ในห้องนี้แน่เลยเราเห็นอยู่
ห้องในห้องเก็บของ
ใช่ เดินติดอะไรวะ
ไม่ไฟฉายมันไม่ออกวะ
เตรียมเตรียมอันนี้ไว้ก่อนเอาไว้ฟาด
การไฟฉายทำไมมันไม่ออกวะไฟฉายมันหาย
ก็แบตเตอรี่หมดแล้วไง
อ๋อ
เรามองไม่เห็นอะไรเลยอะ ชูเมงจูเมงจูเมง นี่ไงแบตเตอรี่ไฟเชะ ฉันต้องได้ก่อนฮ่าฮ่า แมลงป่องพูดได้
ไฟฉาย นี่อะไรอ่ะ
ออกไปการเจ้าหน้าที่อดัมหรืออยู่ต่อคืออะไรวะ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดตอนจบ ถ้าเกิดถ้าเกิดตอนจบนะแม่งมีเอเลี่ยนตัวใหญ่มากูน่าจะฮาเลยน่ะ
เออเอเลี่ยนยักษ์ กลายเป็นเกม อาร์พี
เอเลี่ยน
จี
เอเลี่ยน big big alien big alien
เจ้าหน้าที่อดัม
ยาที่อดัมโคตรดำเลยดำจริงด้วย
อุ้ย อดัมหน้าโคตรโหดเลยอะ
ดำ
เออ
ไงอ่ะ
เอาไงดีอะเรื่องราวต่อไปอยู่สนุกสนอยู่ในสุสานไปกับเจ้าหน้าที่เอาไงวะเรื่องราวต่อไปดีกว่า
เอ็งกดอะไรอ่ะ
แล้วกดเรื่องราวต่อไป
เรากดซ้าย
แล้วโทรศัพท์ปะ
เอ็งอยู่ที่ไหนอ่ะ
แล้วกำลังแล้วก็อยู่กับเองเนี่ย
ขอบคุณที่กลับมาโชคร้ายสำหรับสิ่งที่เราต้องลบความ
เองโชคร้ายแล้วโชคดี
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้บอยกูแพ้อ่ะ น่าจะเป็นเรื่องราวต่อไปเนาะ
จะบอกแล้ว
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ไม่เอาใหม่อะเราสาถ่ายคลิปแหละ <laughs> เราลองเล่นคนเดียว
ไก่ ไม่คนเดียวได้เลยเหรอ
เราเล่นเป็นเว้ย ถึงแม้มันไม่ใช่ผีแต่มันคือมนุษย์ต่างดาวเลยเร็วเลยเลยไม่กลัว เอ็งดูเราอยู่เหรอ
ไม่ได้ดู
อย่าออกไปข้างนอก วัตถุประสงค์ บอกเจ้าหน้าที่ที่จะไป คืออะไร
เลยกูเริ่มใหม่เหมือนกันกูเริ่มใหม่ละ เอาวะ
เราจะไปตามสัญญา แต่เราไม่ไปหรอกเพราะไอ้ไก่อ้า จุจุเมงเมงเมง ต่างดาวยักษ์จริงด้วยไปแล้ว
ใช่เหรอ
อย่าขยับอย่าขยับ
ไม่มีอะไรยักษ์จริงเลย
เราโดนลักพาตัวมาอยู่ที่มนุษย์ต่างดาวฉันอยู่ที่ไหน ฉันขยับไม่ได้ ตอนแล้วก็ตายแน่เลย หรือเปล่า มนุษย์ต่างดาว นี่มนุษย์ต่างดาวของแท้เลยนี่หว่า ไปสอง คุณถูกรายงานว่าคุณหายตัวไปโดยเจ้าหน้าที่ของคุณแต่ยังไม่พบ งงนะ แล้วเล่นจบแหละ
เอองี้ไม่จบขอเล่นก่อน
สำหรับวันนี้นะครับผมเล่นได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่ามันมันเกมมัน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 เร็วมาก เจอกันแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
ลาแล้วก่อนเลย
บ๊ายบาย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 